มาถามเลยว่าลุงเลี้ยงผีตัวจริงจะรู้จักผมไหมแล้วก็ผมมาถามบางอย่างที่แก รู้ ตัวจริงอะรู้แต่คนจะรู้หรือเปล่าจะถามดูนะว่าใช่ของตัวจริงเสียงจริงไหม มึงโจ้ มึงเจ้ามึงโจ้ร้องลือกับโจ้นะ ไม่อะ แต่การแต่งกายเหมือนหมดทุกคนจำได้ใช่ไหม
有从那有过
การแต่งกายเหมือนหมดเลย ผ้าสโลงผ้าที่เขาโพกหัวที่เคยโพกหัวผืนนั้นน่ะก็เป็นสีนั้นเลย อย่าอย่าอย่าเหมยเลยอย่าเหมยเลยอย่าเหมยเลย
有从那有这我ดูตรงปี
ทุกคนผมถามผมชื่ออะไรเขาบอกผมชื่อ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทาง ไปหา ที่พักของท่าน คุณลุงเลี้ยงผี ซึ่งเป็นที่พักเก่าของท่านนะ ผมจะไป นั่งพักแล้วก็ ไปผูกเปหาที่ผูกเปนอนสักหน่อยพี่นะ ผูกเปในป่าทุกคนครับ ได้ยินข่าว ว่าลุงเลี้ยงผีกลับมา อีกครั้ง ซึ่งผมไม่รู้ว่า สรุปแล้ว เป็นยังไง ลุงเลี้ยงผีตัวจริงหรือ เป็น เหมือนเป็นทายาทอะไรเขาหรือเปล่า ซึ่งวันที่เล็กเจอทุกคนผมไม่รู้นะเล็กเจอ เล็กบอกว่าลุงเลี้ยงผีจริงๆเป็นลุงเลี้ยงผีจริงๆนะ ผมเองก็ยังไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นลุงเลี้ยงผีจริงๆนะเพราะว่าผม เหมือน มีความรู้สึกว่าลุงผี ตายไปแล้ว จากพวกเราไปแล้ว ลุงผีกลับมาอีกเหรอจะกลับมาได้เหรอมีวิธียังไง ผมก็สงสัยว่า ใช้อะไรถึงกลับมาได้ทำยังไง หรือ ที่จริงแล้วลุงผียังไม่ได้เสีย หรือเปล่า เหมือนกับเรื่องของพ่อน้องต้นไม้ที่ ตอนแรกพวกเรายินข่าวว่าเสียแล้ว แต่พอมารู้ที ท่านยังไม่เสียนะ ท่านแค่ทำเป็นข่าวปลอมให้แบบให้รู้ให้ให้คนอื่นคิดว่าท่านเสียอย่างเงี้ยทุกคน แต่จริงๆเขามีชีวิตอยู่แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ ให้เขาพัก ที่ไร่กับพ่อแม่ผมนะ จะมีโอกาสจะขอ พองต้นไม้ถ่ายแบบเปิดหน้าเปิดตาทุกอย่างเลย แต่ตอนนี้ ท่านยังไม่พร้อมจะให้ถ่ายทุกคนนะ ไป เดี๋ยวเดินทางไปที่ลุงเลี้ยงผีดีกว่าไปนั่งพักที่นู่นแล้วก็ ไปดูบรรยากาศดีๆที่นู่นกันทุกคนนะ ไม่แน่ผมอาจจะเจอลุงเลี้ยงผีก็ได้ นะทุกคนนะ ฝาก พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะครับผม Let's go ไปทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางนะ ก็เดินเรื่อยๆทุกคนไม่เร่งไม่รีบแต่ว่าอย่างที่บอกฮะต้องเดินไปพักไปเฮ้ยอันนี้อะไรเหมือนใบเตยเลย ใช่ปะ น่าจะไม่ใช่ ระยะทางก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะกว่าถึงจุดที่เป็น ที่ของลุงเลี้ยงผีนั้นก็ไม่ใช่ง่ายๆเลย แต่ผมจะเดินไปเรื่อยๆทุกคนไม่เร่งไม่รีบมากมายแต่ว่าอย่างที่บอกฮะ ทำเวลาด้วย แต่ต้องดู limit ตัวเองว่าไหวหรือเปล่าโอ้ อะไรครับเนี่ย รอยอะไรครับเนี่ยเต็มต้นเลย พี่ดูดิ ทุกคนครับเอาตรงนะ หุ้ย ตอนนี้เรื่องของเมืองลับแลที่เกี่ยวข้องกับน้องชายตอนเนี้ยมัน ก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะ ผมเองก็ไม่อยากบอกว่าน้องอยู่ไหนยังไงเพราะว่า น้องชายผมผมเองก็ไม่อยากให้บอกใคร เพราะว่า น้องไป ซ่อนตัว หลบไม่ให้ใครรู้ว่าอยู่ไหนเนี่ยคน ผมถ้าผมพูดไปเนี้ยจะมี ใครรู้ที่อยู่น้องก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ ดู ทางไป หาที่ลุงเลี้ยงผีสิ ไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่ใช่ใกล้ๆด้วยทุกคนไกลพอสมควรนะ โอ้ เกือบสะดุดเลย ถ้าผมเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกไหลแรงขึ้นแสดงว่า ใกล้ถึงจุดหมายนะทุกคนนะ เพราะว่าจุดที่ท่านอยู่เป็นจุดที่ติดน้ำตกเลยนะ ซึ่งอยากผมอยากจะมาให้แน่ใจด้วยว่า ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือว่ากลับ คืนสู่ คืนสู่โลกใบนี้ของเรา เพราะว่า ตอนที่ท่านจากไปคือไปในโลกหน้าละ ผม เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกชัดขึ้นละ คิดว่าอีกไม่ไกลจะน่าถึงนะ แต่ผมดูในคลิปของเล็กแล้วทุกคน ที่เล็กคลิปที่เล็กไปเจอลุงเลี้ยงผี ตรงที่พักเก่าท่านอะ มันก็เหมือนลุงเลี้ยงผีจริงๆนะ เหมือนทุกอย่างพี่ ทำไมท้องฟ้าครึ้มๆมาทุกคน เริ่มครึ้มเฉยเลย โอเคทุกคน มีคนก่อไฟตรงนี้นะ ขอนั่งพักก่อน ตรงนี้เป็นจุดนั่งพักแรกของผมนะแล้วค่อยไปต่อ โอ้ โหลมเย็นมาก กล้วยป่า พักก่อนพักก่อน ทุกคน แผ่นหินนี่น่านอนมากเลย เรียบ รับหลังสบายหลังไม่เจ็บหลังเลยนะ ไม่ไกลทุกคน ประมาณสักสามร้อยเมตรก็ถึงจุดที่ลุงเลี้ยงผีอยู่แต่ผมขอนั่งพักก่อน เอาบรรยากาศที่เห็นเดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าฝนตกแน่เนี่ย ฟ้ามืดไปเลยทุกคน ทุกคนครับผมว่าต้องรีบเดินทางต่อละ ผมเกรงว่าฝนจะตกหรือเปล่านะทุกคน พี่ดูดิ มืดมาเลยนะ แล้วแรงสว่างไปมาแสงเริ่มหายเริ่มหาย จนมืดเลยตอนนี้ ไม่เจอแสงเลยนะ บ่อนู้นมีปลาด้วยทุกคน แต่ปลาตัวไม่ใหญ่มากกำลังว่ายน้ำอยู่ โอเค ทางต่อแล้วทุกคนถ้าถึงผมจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้ขอ เร่งเท้าเร่งมือ เดินทางไปหาท่าน ที่พักของลุงเลี้ยงผีเฮ้ยมะละกอด้วยเหรอ มะละกอป่าด้วยนะ โอเค คนครับเป็นกำลังใจผมทีนะให้ผมไปถึงแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ที่ที่สำคัญคืออยากเจอลุงเลี้ยงผีมากเลยทุกคน เส้นทางไม่ใช่ง่ายๆทุกคนนะ ถึงเหมือนจะถึงแล้วทุกคน เหมือนผมจะเดินมาถึงจุดที่เป็นที่พักของท่านแล้วนะ มืดจังอะ เจอไหม เหมือนโดนน้ำพัด พังหมดเลยนะคน ไม่รู้ว่าน้ำแรงแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าที่พักของท่านน่าจะพังหมดแล้วทุกคน โอ้ ทุกอย่างพังไปหมดแล้วอะ เหมือนโดนพวกน้ำพัดพังหมดเลย ถูกไหม พวกเศษผ้าต่างๆลอยไปตามน้ำเลย ซึ่งไม่รู้ว่า ท่านอาจจะไม่อยู่ที่นี่หรือเปล่าแต่ท่านอยู่อยู่ไม่ได้หรอกก็คงย้ายที่อยู่นะเพราะว่ามันพังหมดแล้วอะ หรือท่านยังอยู่เมืองลับแลหรือเปล่า เราดูใกล้ๆกันนะว่าเป็นไงบ้าง โอ้ทุกคน น้ำเนี่ยแรงน่าดูนะ พัดพังหมดเลยทุกคนดูดิ กระจายหมดเลยไม้เมยต่างๆย้ายฝั่งหมดเลยทุกคนนะ จากที่พวกอ่าผ้าใบเสียเงินแล้วก็พวกไม้นะมันอยู่ฝั่งนี้ตรงต้นต้นไทรนี่ใช่ปะ ต้นเนี้ย มันย้ายฝั่งอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ใช่ปะ แสดงว่าน้ำต้องแรงน่าดูเลยนะ โอ้ ยับเยิน บอกได้คำเดียวยับเยิน ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเจอท่านหรือเปล่านะหรือว่ายังไงแต่ผมตั้งใจมาที่เพื่อมา ดูที่พักเก่าท่านแล้วก็มาผูกเปนอนชิวๆนะ ไม่รู้ว่าจะสามารถผูกเปนอนได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้คือไม่มี ที่ที่ผูกเปได้เลยอะ พังยับเลย เอาไงดีอะผูกเปมันก็ไม่ได้อะ หาผูกเปตรงไหนดีเนาะ หรือผมจะ นั่งพักแทนนะไม่ต้องผูกเปละ นั่งพักเราแรกนี่แทนเพราะว่าถ้าหาที่ผูกเปคงจะหายากพี่ เอฟ ซี เพราะว่าจะเอาที่แบบติดน้ำติดน้ำก็ไม่มีเลย เอาเป็นว่านั่งพักแทนดีกว่านะ ตรงนี้ก็ได้นะนั่งพักชิวๆก่อไฟสักกองนะทุกคนนะไล่ยุงหน่อย หรือว่าตรงหาดทรายดีอะหาดทรายนี่ก็ดีนะ ติดน้ำแต่ว่ามันจะนั่งยากเพราะว่าพื้นมันเปียกไง บนหินดีกว่าทุกคนง่ายกว่าไป ทุกคนครับ ผมเปลี่ยนใจไม่ก่อไฟนะ ซึ่งผมไม่อยากให้ตำแหน่งผม มีใครเห็นเพราะว่า ควันไฟหรือว่าพวกกลิ่นควันอย่างเงี้ย มันสามารถทำให้คนรู้ตำแหน่งเราได้แล้วก็ทำให้เรา ตกอยู่ในอันตรายนะ ซึ่งตอนนี้ พวกคนบางลับแลพวกองครักษ์ต่างๆก็ตามล่า น้องชายผมไม่หยุดไม่หย่อนเลยทำให้ เราจะเข้าป่าทีต้องระมัดระวัง เอาตรงทุกคนไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้มันเกิดหรอกแต่ว่า มันเกิดขึ้นแล้วแล้วท่านชีปาขาวก็ คอย support เราอีกทางหนึ่ง เราก็ต้องช่วยกันถ้ามันเกิดขึ้นแล้วช่วยกันแบบทำให้มัน จบไปไวๆเหมือนเราต้องพยายาม ปกป้องกันและกันนะทุกคนให้ให้มัน ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ว่าต้องสูญเสียอะไรหรือต้องเสียสูญเสียใครก็ใช้ก็ต้องเกิดทุกคน ก็ดีที่ผมไม่ก่อไฟคิดว่ามันเป็น ความเสี่ยงที่ไม่ควรจะเกิดแล้วกัน ถ้าเราเผลอจุดไฟขึ้นมาแล้ว คนที่ตามหาน้องชายแล้วเอ่อพวกองครักษ์เนี่ยได้กลิ่นเห็นควันไฟตำแหน่งผมเนี่ย เราก็โดนตามมาจนได้นะ เอางี้ เดี๋ยวขอนั่งพักนี้ดีกว่า ชิลๆติดลำน้ำแล้วก็เอาบรรยากาศ ดีๆไงพี่ เอฟ ซี ดูดีกว่าคนจะปะ โคตรสวยเลยทุกคนแล้วก็ธรรมชาติมากๆซึ่งวันนี้ผมเองก็ได้เห็นที่พักของ คุณลุงเลี้ยงผีแล้วแต่ว่ามันพังยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยไม่มีอะไรเหลือละ ที่พักของคุณลุงแกก็ ไม่สามารถที่จะพักต่อได้แล้วก็คือพัง เละตุ่มเป๊ะ ก็ไม่เป็นไรก็แสดงว่าคุณลุงแกไม่ได้มาอยู่นี่ละ มันถึงพังยับเยินแล้วไม่มีการ บูรณะอะไรก็คงไม่มีใครอยู่จริงๆ นะ เดี๋ยวผมจะขอ นั่งพักไปก่อนแล้วกันแล้วก็เอาบรรยากาศเดี๋ยวอินเสิร์ตวิดีโอภาพนิ่งๆให้พี่ซีได้เห็นแล้วกันว่าเป็นไงบ้างที่สวยแค่ไหนทุกคนนะ โคตรชิลเลยทุกคน อากาศดีมากเลยอะ เกี่ยวตกเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนครับ ผมกำลังจะกลับแล้วแต่ จู่ๆ ลุงเลี้ยงผีโผล่ออกมาซึ่งผมไม่รู้ว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่านะผมลองยืนยันก่อนถามเพื่อความชัวร์ก่อนว่าใช่ลุงเลี้ยงผีจริงๆไหมอย่างที่น้องชายเล็กมาเจอไหม มาถามเลยว่าลุงเลี้ยงผีตัวจริงจะรู้จักผมไหมแล้วก็ผมมาถามบางอย่างที่แก รู้ตัวจริงอะรู้แต่คนจะรู้หรือเปล่าจะถามดูนะว่าใช่ของตัวจริงเสียงจริงไหม มึงโจ้ มึงเจ้มึงโจ้ลองดูกับโจ้นะ ไม่อะ แต่การแต่งกายเหมือนหมดทุกคนจำได้ใช่ไหม
有从那有从到了说。
การแต่งกายเหมือนหมดเลย ผ้าสโลงผ้าที่เขาโพกหัวที่เคยโพกหัวผืนนั้นน่ะก็เป็นสีนั้นเลย อย่าอย่าอย่าเหมยเลยอย่าเหมยเลยอย่าเหมยเลย
有从那有这种，我ดูตรงปี
ทุกคนผมถามผมชื่ออะไรเขาบอกผมชื่อ เล็กไม่เล็กก็ใหญ่นะ ผมฝาแฝดเขาจะเรียกสองชื่ออะไรก็ได้แต่ว่าถูกนะ อโยน่ะผือขวาเหมยนะน่ะผือขวานะ ฮะน่ะผือขวานะ
大鸡，
เฮ้ยพี่น้องชายชื่อลุงใจดี ซากีคือถูกนะเขาพูดถูก
有呢，
เนอะ
有有，能做的水头来不哎，
เนอะที่จะอะไรอยู่เกลอยู่นะเด้อเด้อ
有二有来呢，有车浪有呢。
อ๋อแกบอกแกอยู่เนี่ยแต่ว่าแกเมื่อกี้แกไม่ปรากฏตัวเพราะแกไม่รู้ว่าผมเป็นผมแบบที่แกใครรู้จักหรือเปล่า
你不要给没去弄，我说，
โยโอ้โยบอเทยเทยแกมาลองลองเอ่อกระกองเอาซ่ามึงโจ
对。
แกถามว่าทำไมที่พักแกพังงี้ผมบอกว่าเป็นเพราะน้ำเนี่ยครับ
你给他要，
มึงจนไหมเนี่ยเชอเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่แค่แกแกบอกแกจริงแกแกมาจริง ทุกคน เนี่ยลุงเลี้ยงผี
你给他要，
ลุงเลี้ยงผีที่ผมเคยรู้จักนะโนแล้วเมืองลับแลเบ๊
你给他，我求那破裤，
ฮะแกบอกจะมาช่วยน้องชายผม
破裤我回来，
มึงโจนเรามาช่วยที่บ้านแลสิพี่มันอย่าพูดว่าไทยเอ๊ะ
要么路，
แกบอกจะมาช่วยน้องชายผม
那破裤两口油。
ผมพูดว่าโอ้ไกโอ้โอ้มันก็โอ้โอ้ซูซ่า โอเคซีเอ โอเคนะบะพองละ
要么路，那个破裤呢？还了有，还了门ลับเลย你看个我不怕毒，
เสียมจ่อเยอะเย็นเนี่ย是不是ใส่อย่าสมัยผูกข้อบางพง
我没别做个呢，
น้ำมาโชว์พงรับแลอ่ะ
我怕么เดือดร้อนกูก็
มาคูซ่าเนาะ
ของพวกไทยมันเนาะของไทยละเกินเนาะ我พอเจเนาะ我เชื่อไอ้
คุณลุงเลี้ยงผีบอกว่า
เดี๋ยวเชื่อละเออ
ท่านให้ให้น้องแกจะบอกว่าแกก็ต้องให้พาน้องผมกลับเมืองลับแลเหมือนกันเพราะว่าถ้าน้องผมไม่กลับจะมีคนเจ็บตัวเองมากมายแต่ถ้าน้องผมน้องชายผมกลับไปเจรจาให้รู้เรื่องให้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 บอกที่อยู่ของผู้นำเมืองลับแล อดีตผู้นำเมืองลับแลคนนั้น ให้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 คนลับแลปัจจุบันทราบ เรื่องก็จบแต่น้องชายผมไม่อยากบอกอะไรกับใครเพราะว่าก็ต้องดูแล ความแบบ ยังไงความเป็นอยู่ของผู้นำอดีตผู้นำเมืองลับแลคนนั้นด้วยตอนนี้เขาซ่อนตัวอยู่เหมือนกันน้องชายผมก็ซ่อนตัวอยู่ มึงโจเสียเสีย โอ้ my god ท้องจะพูดไทยนะ มาโอ้ก็พอ เสียชีละเสียละพอชอบก็เสียใจโอ้ละ
我抓个一啊！
ไม่ได้ เสีย เสียมึงโจเยอะเยอะตอนละเข้าเนาะตะเชอละเสียตะเชอละ เสีย
哎，有有了没？我倒没小美。
เนี่ยเนอะนะ
เออ
แกบอกว่าถ้าไปแกไม่ต้องกลัวทั้งนั้นแต่ผมก็ไม่ผมไม่อยากเอาชีวิตน้องผมไปเสี่ยงอะมึงโจแต่ละเข้าอย่าหมดเสีย แกพยายามจะให้แบบกล่อมให้ผมอะพาน้องชายกลับไปแต่ว่าแกจะ ยืนยันว่าจะปลอดภัยคือไปกับแก แต่ผมต้องไปปรึกษาน้องชายดีกว่าเอาอย่างนี้ผมไม่สามารถตอบแทนได้จะมีใครจะเผื่อวะ ท้องอย่าเผื่อมาลีนะมันจะเพี้ยเพี้ยขึ้นเหรออ่ะประโยชน์อ่ะมึงโจ
也没没求姑妹，没苦哎，
แกบอกแกจะช่วยทุกอย่าง
我用啥去了？给我也补了个来。
ได้ทุกคน จะเนี่ยนะละแต่อย่าพูดนะมันเนี้ยนะอย่าเสียใหญ่อ่ะ ผมบอกผมผมก็พอพอพอเชื่อลุงนะแต่น้องชายผมผมไม่สามารถบอกได้จะเชื่อใจหรือเปล่า เพราะว่าน้องชายผมก็ต้องอยู่แบบระแวงเหมือนกันเพราะว่าไม่อยากให้เดือดร้อนกับคนอื่นเหมือนกัน ซึ่งลุงเลี้ยงผีก็เป็นคนที่มีบุญคุณกับพวกเราเหมือนกันนะคอยช่วยเหลือ support พวกเราหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ไว้ใจลุงก็ไว้ใจแต่ว่าต้องดูความจำเป็นแล้วก็เรื่องของเรื่องที่เกิดตอนนี้ว่า มันมันเกี่ยวข้องกันไหมกับที่จะให้ลุงมาช่วยเราอย่างเงี้ยทุกคน มึงโจแต่ละชับละอ่ะมึงโจอ่ะ เดี๋ยวถ่ายเขาแล้ว
要么罗的了没啊？
เออ
要呢，这样出来。
แกบอกแกไม่เคยเสียชีวิตไม่เคยตาย ไม่เหรอแล้วก็พอโลดซื้อเหรอแกใช่ป่ะไร
也不那个跑路也水，
ฮะ
有阿吉萨。
แกบอกแกเก็บตัวไม่อยากให้ใครรู้แกมีชีวิตแกเลยบอกกับคนอื่นว่าแกตายแล้วแต่จริงแกไม่ตายนะลุงเลี้ยงผีอ่ะแกหลบซ่อนตัวจากโลกภายนอกเพื่อหลบอยู่คนเดียวไม่ให้ใครวุ่นวายกับแกไม่เหรอมึงโจ
有欧毛累耶了，有欧不萨了。
หลบซ่อนตัวไปสี่ห้าเดือนเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าแกมีชีวิตอยู่ให้คนที่คนที่รู้จักแกให้ลืมแกไปเงี้ยแกเหมือนไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายกับแกประมาณนี้ทุกคนไม่เหรอมึงโจ
你有个谈了屁呢？
要啥呢？碰。
อ๋อที่แกกลับมาครั้งนี้เพราะว่าสงสารน้องชายผมที่แกทราบเรื่องว่าน้องชายผมเจอเรื่องเลวร้ายอยู่ตอนนี้กับเมืองลับแลแต่คุณลุงเลี้ยงผีมาเพื่อเพื่อมาช่วยแล้วก็คนลับแลยังไม่รู้ว่าแกมาหาผม ชอบล่ามึงโจ้ทุกคนเอางี้ผมรีบไปปรึกษาน้องชายดีกว่ามึงโจ้อย่ารีบโหลดอย่าพึ่งเขาอ่ะ พี่เกียงขึ้นเหรอ เอางี้ไป ไปหาน้องชายไปคุยกับน้องชายก่อนแล้วก็ให้มาหาดูเรื่องผีนะคงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะทุกคนนะ เดินทางกลับบ้านก่อนทุกคนมึงโจ้ไป เดี๋ยวใช่ครับสวัสดีครับมึงโจ้ใช่กันเราอ่ะที่โหลดอย่าพึ่งแล้ว โอ้โหโจ้อ่ะบอกแกรอนี่ที่ผมไปเรียกน้องชายผมมาไป